เหลี่ยมหยาบหยาบหยาบอยู่พอดีเรากูสิไปหามาใส่ว่าซั่นก็เลยย่างไปย่างไปสิไปหาเนี่ยมาใส่ไปเห็นพญาเซียนนอนขาขึ้นห่างอยู่
เออ อ้าว
อ่าครับผมสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดี
อ่าสวัสดี
อืม
จ้า
ครับผม
ครับผม
จ้าจ้าจ้าลูก
อืม
อ่าสวัสดีครับ
อืม
จ้า
แม่หยัดครับผม
ครับผมอืม เป็นจังไดก็ผู้เป็นเจ้าของ
เออ
หมองอยู่หมองเศร้านี่
อืม
เพิ่นนั่นมาสัมผัสอีหยังบ่แม่
บ่
โอ้ฮึฮึเพิ่นสื่อสารกับแม่บ่ได้สัมผัสบ่ได้
อื
สิแม่นจังเฮ็ดไดบ่
ม
อืม
อืม
เพิ่นสัมผัสได้กับแต่กับพ่อเซียนติ
เออก็พอเซียนนั่นตั้งแต่กี้เพิ่นเพิ่นมานอนพอเซียนมานอนอยู่นี่เพิ่นก็
อืม
โอ
อัน
้
เพิ่นก็อันพ่อข่อยกับเพิ่นนอนอูน้ำแน่เพิ่นล่ะตั้งแต่กี้
โอ
โอ้ที่
้
โอ้ผีหัวร้อนว่าซั่นละว่า
มีหัวหล่อนดิดิ
ขอนอนอูนำ
เออ
อ่าโทษ
โอ้
กล้วยพุ่นละกล้วย
อันนี้นั่นน่ะถือกันก็พอเซียน อันนี้เออกันนี่อันสานี่
เออ เออ
อันพอเซียนหานี่
อ่า
หวานสองบาทเท่าไหร่แฮ
โอ
โอ้้
เออ บาทนี้เพิ่นนั่นบอกอยู่เอ้ยย่ายย่ายย่ายว่าซั่นเพิ่นเพิ่นขี่รถออกมาเพิ่นเพิ่นเอา
เออ
เพิ่นเอาน้ำน้ำน้ำส้มติง มาเลี้ยงมันนั่นมาให้เพิ่น
นมนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวเออเอานมเปรี้ยวมาให้
มันกินนมเปรี้ยว
โอ้ยโอ้ยคือบ่พอว่าสิซื้อหยังซื้อ
อ่า
มันซื้อนมเพิ่นมันอยากกินนมเปรี้ยว
หยังเลย อืม
อยาก
โอ้
อืม
กินนมเปรี้ยวเออ
พูดอยู่นี่
อืม
เอ้า
อยากกินนมเปรี้ยวพะนะพอเจียนพอ
อืม
อืม
เจียนอันว่าเลขเมื่อเหยียบมันเข่าหอดหกโตเนาะว่าซั่นว่างั้นบัดนี้เพิ่นเพิ่นอยาก
เออ
เพิ่นไปบอกเพิ่นสิขึ้นไปสวรรค์น่ะเพิ่นจะกินนมเปรี้ยว
หยัง เออ
โอ
โอ้้
โอ้สิขึ้นไปหาพระพุทธเจ้าวันนี้แม่เนาะ
แต่ว่าซื้อนมเปรี้ยวมาถวายเพิ่นแล้วล่ะ
เพิ่น
เออ
บัดเฮาไปเอามือไปจับเบิ่ง
เพิ่นยานบ่ได้ลงมาง่ายว่าซั่น
เออ
นมเปรี้ยว เหนียวตึงคือจังอันโยเกิร์ต
จังไดจังว่าอันนั่นบัดนี้
โอ
อืม
เออเออพ้อดีอันเอามาสนุกเขียนมาดูสิสิเสียงให้ว่าซั่นว่า
เออ
อ่า
อันก็เลยเอามาเสียงไว้พ่อ
เออ
แม่เสียงตัวไหน
เสียงตัวนี้แล้วตัวของพ่อเซียนนี่
เสียงเบิดเท่าตัวเลยบ่แม่
มาซื้อตัวบ่
บ่เสียงแต่ตัวไทย
แปดศูนย์
เสียงตั้งแต่บ่เสียงอัน
อัน
หกห้า
เสียงอันแปดหกห้า
แปดหกห้า โอ้
โอ้เสียงแปดหกห้า
จ้า เพราะว่าเพราะว่าเราว่าแปดหกห้าได้แต่กี่ตัวไทยนั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ครับอืม
บัดนี้ก็เลยฉันก็เลยเขียนเสียงเหมือนนั่น บัดนี้บัดนี้ เขียนเสียงแล้ว รับแล้วฝันเลยแม่
โอ้
เออ
ฝันว่าได้ทำความสะอาดเฮ็ดอีหยังกองจุ่มกุ้มไว้
โอ
อืม้แม่น
เออบัดนี้ เฮ็ดอีหยังกองจุ่มกุ้มบัดนี้โอ้พอดีละกูเสียวไฟสุมถิ่มว่าซั่น
อืม
เออ
<laughs> เออ
บ้านกวดกวดกวดขี้เหียกองแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เออ
นะ
อ่า
นี่ละเฮ็ดอยู่นี่ละ
เออ
เกี้ยงเราเอามาไว้นี่ละมาสมายืนอยู่หันซ่องมึงจังไดจังออกแสงไหม
อ่าอ่า
เอา
เออ
อันกองอันกองหญ้านะ
อันกวางเฮาสิเผานี่
เออกองสีเผา
เออ
อุ้ยหามาสั่นคือคือจังเพชรนี่ล่ะ
เออ
เหลี่ยมหยาบหยาบหยาบอยู่พอดีเรากูสิไปหาอันแนวมาอันนั่นว่าสั่นกูสิไปหาแนวมาใส่ว่าสั่นก็เลยย่างไปย่างไปสิไปหาแนวมาใส่ไปเห็นพญาเซียนนอนขาขึ้นห่างอยู่แม่
เออ
โอ
เอา
้
ไหวสิดอก
นอนขาขึ้นหางขาเอาเงินเลยตัวนี้
เป็น เป็นเป็นเป็นแนวนี้เป็นแนวนี้ว่าแม่นเข่าเลยตีหัวล้านอันอันอัน
เออ
เออ
เลขมึง
โอ้พอฝันเห็นเลขอยู่น้ำพญเซียนน่ะ
เออ
ฝันฝันเห็นแล้วอ่ะ
ฝันเห็นเล่านั่นแหล้วเมื่อนั้นน่ะแม่นเลยบัดเลยเรานอนอยู่นี่แม่
อืม เออ
นอนเอาแก้เสียได้บัดเอาเสียหมุนหัว
อืม
เออ
นอนขาขึ้นห่างเซยอยู่
โอ้
โอ้สบายใจเลย
สันก็เลยว่าโอ้ย
อืม อืม
เป็นแนวนี้ว่าแม่นเข่าหรือตีหัวล้านสันดอกว่า
เออ อืม
แต่ว่า
เลข
เลขเจ้าของฝันฝันดังฝันวางสี่ที่งวดนี้
อืมนะอืม
อันเลขเก่งหันได้ ได้เก้ากับศูนย์งวดนี้ว่างานได้สามกับศูนย์
โอ้อืม
งวดนี้เก้ากับศูนย์
เออ
บาทนี้อัน ฝันว่าหลานไส้อันในในแซมไหมว่า
เออ
เอาศาสตร์มาปูนอนอยู่รถหกล้อนี่ว่านี่
โอ้
ฉันก็เลยว่าห้อยเลขมันสิบ่ออกไก่เก้าปันใดตัวพะนะ
โอ้อืม
คิดว่า
อ่ะ
อืม
ตีตีก็บ่ออกดอกก็สันว่าตีจักสิตีตัวใดศาสตร์ ศาสตร์สองผืน
เออ
อ่ะ
อืม
หลานไส้น่ะมานอนอันอยู่รอ
น้อยๆนะ
เออในแซม
โอ้นี่แทบน้อยๆนะ
เออในแซมน้อยๆเนี่ยพ่อนั่นน่ะ
เอาศาสตร์สองผืนมาปูนอน
เออ
โอ้ยมันก็บ่ตี
ผืนแต่ว่าผืนหนึ่งใหญ่ผืนหนึ่งน้อยเด้
เออมันก็บ่ตียากแล้วเนาะ
ฮะตีตีจังไหนพ่อตีให้ดู
โอ้ยก็ตีสี่หนึ่งตัวเดียวกันแล้วเนาะ
ฮะ
ศาสตร์เนาะ ศาสตร์กับเล็กน้อยเนาะ
โอ้สา เรื่องอะไรมานอน
ศาสตร์ เออ
บ่เล่าเอาละเล่ามาเองเล่ามาปูสองผืนเฮี้ยงกันแล้วเราก็นอนนอนอยู่รอรอหกล้อ
เออ นั่น นี่มีขั้นสองผืนก็สิ สองสี่หนึ่งตัว
หนึ่งสี่สองสองสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งสี่สองตัว
เออก็แล้วแต่สิตีเอา
เออ อืมตืดอยู่ในหันละ
แต่บ้าน
แต่ว่ามันสองตัวเด้มันสองผืนมันตี
เพราะว่าเมื่อคืนนี่เลยนอนจิตจังสิเนาะ
อืม อืม
อ่ะ
โอ้ย ฝันจังสันจะผู้ใดสิไปตีออกหลักคอยระวางสิคิดนั่นจังไดสิไปตีออกละอันเลขอัน
เออ
ศาสตร์ก็จักสิเป็นหยังอันศาสตร์ก็สองผืนมันนอนมันนอนมันนอนอยู่หันได้นะ
อ่ะ
เออ
ครับผม
บัดนี้ศาสตร์สองผืนก็นอนอยู่หันบัดนี้อันเอา
เออ
ก็เป็นจังสันฝันอีหยังก็บ่ได้รับเมื่อคืนนี่
เออ
ฝันว่าจะไปเรียกเอาผ้าห่มมาเรียกพะนะ
เออ
อืม
สามผืน
เออ
อ่า
ผืนที่สามขาดกลางจงโปง
โอ้
หาศูนย์
ห้าศูนย์
อืม
เห็นน่ะ
บ่แล้วตีเนี่ยเราหาศูนย์
โอ
ขัน้ผ้าห่มมันเป็นหาอยู่แล้ว
โอ้ผมเป็นห้า
มาเนี่ยฉันเอาคุณอ้าวผู้ใดไม่เห็นผ้าห่มกูขาดอยู่กลางจงโปงเลยเป็นเลขศูนย์ไหม
โอ้โหจงโป้งก็เป็นเลขศูนย์น่ะ
อ่
เฮ้ย
โอ้แม่ก็เลยว่าตีหาศูนย์เลย
า
ฉันตีหาศูนย์เลยพอดีตัว้พอไหวมามืออื่น
โอ
<laughs> บ่บ่มีเลขลงสะ
<laughs> เออ
ฝันท่าน
เออ
ดอกว่า
พอดีเตี้ย
เออ
เอามันสองหาศูนย์นี่เราว่าสะด
โอ
สอง้ห้าศูนย์ป่ะแม่
เออมันสองผืนนี่บางนั้นมัน
โอ้สองผืน เออสองห้าศูนย์
เออมันสองหาศูนย์นี่รวยมือนี่สะดอกว่า
อืม อืม
นั่น
อืมอันนี้เป็นเลขเสียงฝันเนาะ
เออเลขเสียงพอเสียนอันนี้
อืมเออ
แต่ว่าแต่ว่าบัดนี้มือนั่นมือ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 ว่านนี่เป็นบ่
อืม เออ
ฉะนั้นพัดอันนั้นแล้วมันเอาน้ำเอาน้ำใส่กระทะต้มฮ้อนๆไว้
อืม
บัดในตอนเที่ยงฉันขึ้นไป ฉันไปเห็นเลขแปดศูนย์งามงาม
อืม
ฉันก็เลยว่าเอาว่านั่นบ่แม่นมันสิออกแบบบางหันตีเลขมึงจัง
เออ
ออกยังไงแม่
ว่ามันสิออกตัวยุกลางจังสี่ตีสี่แปดศูนย์มันบ่ล่ะของพ่อเซียน
เออ เออ
โอ้จักข้อยก็ย่านอยู่พะนะ
อืม
ปันบ่ได้แซงเสียงได้สี่แปดศูนย์บ่ได้เสียงเสียงแต่ตัวนี้
อืม เออว่าได้เสียง อืมเสียงตัวตัวนี้เอ่อบัตรขึ้นสองมากเลยมาฝันว่าได้ประหมสองสามผืน
อืม
อืม
ก็
ผืนหนึ่งเป็นหู้จงโปงอยู่ว่าดิ
ใต้บ้านเขาเจ้าเที่ยงเมื่อคืนเขาก็ว่าฝันดีอยู่
อัน
ตัวนี้
แปดหกห้าเนี่ย
อืม
โอ้
เขาเสียงเขาว่าได้ไปเอาเก็บผักอีง่อมพะนะ
เออ
อืม
โลกเอาสันบักวันนั้นบัดนั้น้
โอ
บัดบัดกลับขึ้นมาคนอยู่เฮียนหลายหลายแม่เฒ่าสัน
เออ
เอาจักเราสิบ่ถือของเขาอยู่จริงว่าสัน
อืม
เออ หาว่าตัวเน้นๆนี่คือแปดหกห้านี่บ่แม่
อืม
ก็สินั่นตัว
อืม
ตัวนี้ฝันดีหลายรอบ
เออ
อืม
อืม
อันนี้อาจจะเป็นสองตัวก็ได้
เอออันนี้อันนี้อาจจะเป็นสองตัวอาจจะเป็นล่างก็ได้เนี่ยอันนี้
อ่ะ
อืม หาเรา
ห้าศูนย์นี่
หาศูนย์นี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
สองห้าศูนย์เลขสามตัวนี่
เออมันเป็นสามตัวเด้
เลขใกล้เลขใกล้สามตัวนี่
เออ
เคยออกเลย
เอาหาศูนย์สองตัวไว้เพราะว่า
ก็อยู่อ่างนั่นดิสันวานสองหาหนึ่ง
อืม เออ
พญาเซียนประวัติหาเก้า
โอ้อืม อ๋อ
อืม
อืม
อันนี้แม่ญาติพันเมื่อคืนนี่หรอกนี่
เออเออเป็นเด็กไม่
ครับผม
ฝันผ้าห่ม
ยัดฟัน
อ่า
อืม
ผ้าห่ม
คือบ่ลงหาเก้าไว้เนี่ยพ่อ
เอาบ่
ฮะ
หาเก้า
หาเก้าเพื่อนสิ
อยู่ในอ่างนี่
เอา มันต้องเลขของพ่อตัวอันนี้เลขไม่ยัดดิ
บ่บ่ ลงนี่ก็ได้ไอ้ไล่ล่าลงก็ได้
เออ
อืมเอานี่ก็ได้ตี
อืม
อ๋อ
หกหา เก้าหานี่ติ
เออหาเก้า
เออ หาเก้าหาเก้า
หาเก้าอืม
หาเก้า
อืม
มันบ่เคยผิดเด้
อ
เออื
ม
เลขเลขอยู่อ่างหาเก้า
อืม
อ๋อลงไว้ครับพี่ผม
เห็นอยู่หันหาเก้า
กันไว้นะครับน้อยที่ผมอืมเลขฝันของแม่หยัดครับ
อันนี้เลขฝัน เออเลขอันนั้นเด้เพราะว่าเลขอัน
เออ
เลขที่ฉันเก่งอันนี้ได้เก้ากับศูนย์เลย
ฮะเก้ากับศูนย์อีกบ่
เลขเก่งเออ เอาเก้ากับศูนย์เนี่ยกับบ่บ่นั่นเก้าขันเก้ามากกับตัวหนึ่งบ่มากขัน ขันเก้าบ่มากศูนย์มากนะเห็นเห็นบ่
เอาเอาตัวเดียว
เออเห็นบ่วางหันมันได้สามศูนย์ มันอันอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นบ่
อื
เอาตัวใดเลยแม่สามเขาเฮ็ดจังไดล่ะ
ม
ฮะ
เฮ็ดได้ละเก้า
เป็นเลขวิ่งบ่แม่
โอ้ยเลขเก่งว่าแหม่เลขเก่งก็
เลขเก่งเลย
เอาจับคู่กันเลยศูนย์เก้า
สองตัวมาตัว
เออเอาเก้าศูนย์
เก้าศูนย์โอ
ว่างหันมัน้ได้สามศูนย์ในงวดบางกรนั่น
ขีดขีดกลาง
อ่า
ขีดกลาง
เออเอา
เออเลขเลขเก่ง
เอา
อันนี้เลขเลขเฮ็ดเอา
ครับผม
อ่า
เอา
อืม
เลขเก่งเลขฝันพร้อม
ว่างหันเห็นบ่มันได้สามศูนย์งวดก่อนมันได้สี่สี่เป็นไหนพอมันออกเก้าสี่ห้าสี่
ครับผม อืม เออ
อ่าโอ้
เลขเก่งฉันน่ะ
หันมาสามทั้งบน
บ่
งวดนั้น
งวดงวด
ทั้งล่าง
อืม
งวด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 เจ็ด
งวดสี่เก้าแปดอะไรเฮ็ด
เออ
อันอันนั้นแล้วงวดเจ็ดงวดเจ็ดอันนี้ได้เจ็ดศูนย์เจ็ด
ได้แล้วมาสี่เก้าแปดเลยที่มาตัวนี้นี่
อ่า
เอามันออกเจ็ดเจ็ดเอา
เออ เออ
อืม
มันออกเอียงละสามเจ็ดเจ็ดเอา
เออ
เออมัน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 ติดอยู่ตลอดเลยอันเลขอันนี้เลขเก่งนี่
อืมเลขเลขตัวนี้มาติ
เออ คิดว่าอยู่สันคิดว่าของของเทพอันของหมวดที่เพิ่นลงจีบบ้านเอามันติดอยู่ดิล่ะอันหัว
อืม ของพ่อเซียนนี่แหละเขารถหกตัว
ไอ้ของพ่อเสียนั่นล่ะ
อืม อืม
สาธุเออ
ผีหัวหล่อนเนี่ย
ไปคันได้รับยศแล้วป่านนี้ให้ถือๆเด้อ
เออ
สิได้บ่ได้สิบ่ได้เอิ้นผีหัวหลอนนั่นมันบ่ได้รับยศอ่ะ
เออ
จังไดจังว่ามื้อเช้าไปเบิ่งเอ้ามาล้านมาเบิ่งอันนี้รู้สนอกว่า
เออ เฮ้ยเอิ้นผีหยังไรแม่บ่เอิ้นผีหัวหล่อน
จักแล้วสิ
เอิ้นผีหัวล้านดีไหม
นี่ยัง ผู้พระ ผู้นำโศกตัว
อาส่งหวานลำด้วยครับผม
ผู้ให้โชค
เออผู้ให้โศกตัวเนาะ
เออ